สวัสดีครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ สวนรถไฟนะครับผม ก็ เป็นวันอาทิตย์ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะ วันนี้ ปกติผมก็ซ้อมลองรันตอนเช้าใช่ไหมแต่ว่า ค่าฝุ่นมันแบบ มันขึ้นตอนเช้าเป็นสีส้มอ่ะ แรงมากๆก็เลยแบบว่า ต้องเปลี่ยนแผนมาซ้อมเย็นแทน นะ เพราะว่า เห็นหลายๆคนก็ไปแบบวิ่งฝ่าฝุ่นอะไรเงี้ย ซึ่งปีก่อนผมก็เป็นนะ แต่ว่ารู้สึกว่าปีนี้จะพยายามแบบ concern เรื่องนี้มากขึ้น เพราะว่า รู้สึกว่าวิ่งกลางฝุ่นมันก็ถ้าคนจะต้องซ้อมจริงๆก็เลี่ยงไม่ได้แหละ แต่ว่า อืม รู้สึกว่าก็ไม่อยากแบบเสี่ยงระยะยาวอะไรเงี้ย ก็ถ้ามันขึ้นสีส้มเป็นต้นไปนะปีนี้นะ จะพยายามเลี่ยง แล้วก็พอมาตอนเย็นค่าฝุ่นมันดีขึ้นครับ มันมันเหลือประมาณแบบหกสิบกว่า เมื่อเช้ามันร้อยยี่สิบ แบบขึ้นตัวสีส้มอ่ะร้อยยี่สิบกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยแบบอืม ต้องปรับเปลี่ยนแผนกันนิดนึงนะ ก็วันนี้มาสวนรถไฟครับ แล้วเดี๋ยว นัดพี่แบงค์วิ่งกันนะครับ ผมก็ประมาณสักยี่สิบกว่าโลอะไรเงี้ย ก็เตรียมเสบียงมาอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวรอไปวิ่งด้วยกันนะ โอเค ตอนนี้ประมาณสี่โมง สิบห้า ก็เดี๋ยวรอแดดลงอีกนิดนึง แล้วก็เริ่มวอร์มเริ่มซ้อมกัน ก็คงจบประมาณสักแบบ ใช้เวลาสองชั่วโมงกว่าๆ สองชั่วโมงนิดๆ เออ ก็ น่าจะเรื่อยๆนะครับผม สภาพรถ โคตรเละ อันนี้นะมี Under Armour ตัวใหม่ แล้วก็มี Pro สี่ Under Armour เก่า นี้ One Mix นะครับ เรียงรายเต็มไปหมด เนาะใช้ Pro สี่ อ้าววันนี้ ไม่ได้ใช้นานแล้ว ไม่ได้วิ่ง Pro สี่ตั้งแต่ เอ ที เอ็ม ก็เอามาวิ่งกันซะหน่อย
พี่เขาเลยบอกถ้าให้ไปเราสิก็ไม่ไหว
อาทิตย์หน้าพี่ว่าจะไปซ้ำไปด้วยกันได้นะแบบ แบบวิ่งเสร็จ เออวิ่งเสร็จแล้วไปเลย
เฮียชวนกันไปนวดซะแล้ว อะไรเนี่ย
ก็ได้มีโอกาสไป <laughs> ลากพี่หนุ่มกับพี่เอมนะครับที่ test lactate ก็เป็นโอกาสที่ดีมากนะครับ แล้วก็ยินดีที่ได้วิ่งกับพี่ๆทั้งสองคนนะครับ ผมก็เป็นเกียรติมากๆที่ได้ไปเป็น pacer ให้ แล้วก็ถ่ายคอนเทนต์ให้นะครับ ผมก็ขอบคุณมากๆนะครับ ก็อาทิตย์นี้เป็นการซ้อม recap แล้วกัน recap ให้ฟังกันก็คืออาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ย ซ้อมวิ่งประมาณสามวันนะครับ ที่เหลือก็คือ weight training แบบจริงจัง ก็คือเข้าตาราง weight เดิมที่แบบเคยเขียนโปรแกรมไว้เมื่อสมัยแบบเรียกได้ว่าแบบสี่ปีที่แล้วอะไรเงี้ย ก็คือยกโปรแกรมเดิมที่เคยเล่นสมัยนู้น สมัยแบบที่เรายังไม่ได้เริ่มวิ่งเลยอะไรเงี้ยมาเล่นนะครับผม แต่ก็มีแบบการปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะ แล้วก็เอ่อมีไป long run นะครับ เมื่อวานกับพี่แบงค์นะครับ Mission to Run นะครับ ผมก็เก็บไปกัน ผมเก็บประมาณ ยี่สิบห้า ผมเก็บ ยี่สิบห้า พอ แล้วก็พี่แบงค์ก็เก็บประมาณ ยี่สิบแปด นะครับ ผมไปด้วยกันตลอดทางนะครับ ผมประมาณ ห้าถ้วนนะครับ แล้วก็ลงมาช่วงปลายๆประมาณ สี่ สี่ ห้า นะครับ ก็สนุกดี วิ่งเพลินๆ ทำคอนเทนต์กันนิดหน่อย สนุกดีนะครับ ผมก็เอ่อรู้จักพี่แบงค์มานานแล้วนะครับ แล้วก็เล่นตั้งแต่เล่นบาสด้วยกัน แล้วก็ผันตัวมาเป็นนักวิ่งกันทั้งคู่นะ วันนี้ก็จะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อเขาละมันเกี่ยวกับการกลุ่มการวิ่งและกันที่ผมว่าแบ่งออกเป็นสองกลุ่มใหญ่ๆได้ชัดเจน ก็คือวิ่งเพื่อสุขภาพเนาะ แล้วก็วิ่งจริงจังเพื่อเข้าแข่งขัน เออ เพื่อแบบ อะไรสักอย่างเพื่อมีแบบเป้าหมายอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยซึ่ง เอ่อแต่ละสองกลุ่มเนี้ยผม ก็มีเพื่อนที่รู้จักทั้งคู่แบบอยู่ทั้งสองกลุ่มผมแบบอ่าไป ฝั่งสุขภาพด้วยฝั่งแบบ social run ฝั่งอะไรแล้วก็ฝั่งที่แบบวิ่งกันจริงจังเพื่อแบบเป้าหมายด้วยอะไรเงี้ยก็คือมีทั้งพี่ๆน้องๆที่อยู่ทั้งสองฝั่งอะไรเงี้ยซึ่ง เป็นหนังคนละม้วนกันเลยอะไรเงี้ยก็อยากจะมาเล่าเรื่องนี้ให้ฟังกันว่า เออถ้าสมมุติว่าสองกลุ่มนี้อยากจะพูด อะไรถึงกันอะไรเงี้ยมัน เออผมคิดว่า บางคนก็อาจบางคนนะเออผมคิดว่าอาจจะยังแบบไม่เข้าใจว่าแบบเออทำไมแบบกลุ่มนั้นทำอย่างนี้ทำไมกลุ่มนู้นทำอย่างนี้อะไรเงี้ยมันมันคิดว่ามันก็มีแบบ เออเรื่องที่ อาจจะยังไม่เข้าใจกันหรือว่าแบบ objective หรืออะไรบางอย่างอะไรเงี้ยผมคิดว่า ก็ ผมอยู่ตรงกลางเนาะเห็นทั้งสองฝั่งก็ มาแชร์แล้วกันในมุมมองผมว่าเออ การแบบ เทค แต่ละฝั่งมันเป็นยังไงบ้างคลิปนี้ไม่อาจจะเรียบเรียงงงๆหน่อยแต่ว่าจะพยายามแบบเรียบเรียงให้เข้าใจกันได้ง่ายมากที่สุดนะครับโอเค ก็ เริ่มกันเลย นะ คือเท่าที่ผมเห็นมาเออตั้งแต่วิ่งมาเนาะก็ หลักๆเราจะแบ่งกรุ๊ป เป็นผมสองฝั่งละกันก็คือเป็น สายชิลนะแบบ social run สายเพื่อสุขภาพอะไรเงี้ยวิ่งสบายๆวิ่งมาแบบจอยกับเพื่อนๆเข้าสังคม วิ่งแบบชิลๆเลยอ่ะเออหรือว่าแบบอ่ะ ชอบแต่งตัววิ่งแฟชั่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความสนุกสนานของมันเออเราได้แบบออกมาวิ่งสบายๆ ขยับตัวแบบหาวันออกกำลังกายเออเริ่มแบบดูแลตัวเองมากขึ้นหรือว่าออกมาเพื่อแบบเอ้ยอยากแต่งตัวอยากแฟชั่นมันแบบมีความสุขเวลาได้แต่งตัวอันเนี้ย หนึ่งอัน เออกับอีก ฝั่งหนึ่งก็คือแบบสายที่จริงจังแบบฉันมีเป้าหมายของฉันฉันจะเบรก พี บี ฉันแบบ อยากได้ sub หนึ่ง สิบ เค อยากได้ sub ห้าสิบ สิบ เค อยากได้ sub สี่ห้าอยากได้ sub สองมาราธอนหนึ่งห้าศูนย์ หนึ่งสี่ศูนย์อะไรก็ว่าไปอยากทำ sub สี่ครึ่ง sub สี่มาราธอนได้มันจะมีเลเวลของความจริงจังเพิ่มเข้ามาแล้วก็ยิ่งลึกเข้าไปความ intensity ความจริงจัง dedication อะไรต่างๆความมุ่งพยายามมานะวินัยต่างๆมันก็จะ เป็นอีกแบบหนึ่งเออซึ่ง เรื่องเนี้ย มันเป็นการวิ่งเหมือนกันมันคือ running เหมือนกันมันคือ running world เหมือนกันมันคือโลกของการวิ่งแต่แค่ player ผู้เล่น audience มันไม่เหมือนกันแค่นั้นเอง จุดประสงค์ในการวิ่งมันไม่เหมือนกันเอ่อเป้าหมายมันไม่เหมือนกัน motivation motive ในการวิ่งมันไม่เหมือนกันเออ ก็วันนี้จะมาแบบเหมือน clarify ทั้งคู่แล้วก็คิดว่า เอ่อเราจะเทคอะไรได้บ้างนะครับแล้วก็เราจะ lesson learn อันนี้ได้ยังไงบ้างนะเพื่อที่จะแบบว่าหนึ่งผมคิดว่า เราจะได้แบบเข้าใจเขาเข้าใจเราเอออันนี้เหมือนกันคือแบบ เอ่อฝั่งของสายชิลสุขภาพเวลาวิ่งเจอแบบพวกจริงจังอะไรเงี้ยก็เออจะได้เข้าใจเขาด้วย แล้วก็เออฝั่งที่วิ่ง performance เวลาเจอคนแบบวิ่งสบายๆหรือว่าอะไรยังไงก็แบบเออจะได้เข้าใจฝั่งนี้ด้วยเช่นกันนะครับอืมก็ เริ่มมีฝั่งแรกก่อนนะก็คือฝั่งที่สายชิลนะครับสุขภาพแฟชั่นต่างๆก็ เราเคยอยู่สายนี้เพราะว่าตอนนั้นก็คือแบบไม่ได้วิ่ง จริงจังอะไรก็คือแบบเหมือนวิ่งเพื่อสุขภาพนี่แหละแบบเพื่อนชวนไปวิ่งเราก็ออกมาวิ่งนะเมื่อแบบประมาณสามปีสี่สามปีนิดๆละเออเราเริ่มวิ่งประมาณสามปีกว่าซึ่งตอนนั้นเราก็ บอกตรงๆได้เลยว่าตอนนั้นวิ่งเพจแปดเพจเจ็ดครึ่งนะครับผมแล้วมันก็เอ่อการเวลาก็ค่อย ทำให้เราพัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆบวกกับเออ motivation ของเราด้วยที่แบบว่าเออเราจะ shift ตัวเองมาเป็นเอ่อสาย performance เพราะว่าเราเริ่มมีเป้าหมายเนาะแต่ก็สายโซเชียลก็คือหลักๆความสุขที่มัน ได้มาของการออกมาวิ่งอะไรเงี้ยก็คือแบบอ่ะมันก็มีเอนโดฟินหลั่งอะไรอย่างเงี้ยตามแบบ ปกติใช่ไหมแต่ว่าเราได้เจอเพื่อนเออแบบเพื่อนที่แบบเออ ปกติเราอาจจะไม่ได้เจอในชีวิตประจำวันหรือว่าแบบเออช่วงนี้แบบ นานๆแบบ แยกย้ายกันไปแล้วก็แบบเออชวนจอยๆมาวิ่งด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบหนึ่งพื้นที่หนึ่งกิจกรรม in common ละกันที่เราสามารถทำด้วยกันได้นะแต่ก่อนอาจจะเป็นแบบว่าอ่ะเตะบอลตีแบดหรือว่าอะไรตรงนี้มันก็พอกีฬาวิ่งมันฮิตมากขึ้นเราก็จะเห็นได้ว่าเออสวนมันก็แน่นมากขึ้นคนก็เริ่มแบบจับกลุ่มกันวิ่งอะไรเงี้ยจากแต่ก่อนที่มันจะเป็นแบบวิ่งคนนึงสองคนหรือว่าอะไรก็ตามแต่เราก็ลากเพื่อนมาเราก็ชวนเพื่อนมา มันก็เป็นเทคที่ดีนะครับอืม เอ่อ ตอนนั้นก็คือยังอาจจะยังไม่ได้มีคำว่านักวิ่งแฟชั่นเข้ามาก็คือแบบว่าเทรนด์การแต่งตัวของ Product ต่างๆมันก็เป็นแบบค่อนข้างจะ sport orient ก็คือแบบ look อะไรเงี้ยมันค่อนข้างจะเป็นกีฬาสักมากกว่าแต่ว่า พอหลังๆเนี่ยการที่เอ่อพอ boutique brand เข้ามาเนาะอย่างเช่นที่แบบเรารู้จักกัน Satisfy ยู วี ยู Bandit หรือว่าด้วยตัวของ sport brand ปกติที่มันแบบเออมันก็ up level ขึ้นมามันก็บูมมากขึ้นอะไรเงี้ยเราก็จะเห็นได้ว่าแบบ รองเท้า apparel ต่างๆมันก็ step up มันก็แข่งขันกันมากขึ้นมันทำให้แบบสวยขึ้นและทีนี้ choice ในตลาดมันก็มีมากขึ้นเพราะฉะนั้น พอ product มันดีขึ้นมันพัฒนามากขึ้นคนก็แบบเออเริ่มที่จะแบบว่า มันต้องมี taste และเราอยากแตกต่างเราจะไปวิ่งแบบ ของธรรมดาเสื้องานอะไรไม่ได้แล้วเออมันก็ต้องแบบเออมันเป็นความสนุก อีกรูปแบบหนึ่งละกันที่เหมือนเราแต่งตัวไปเที่ยวเลยเออมันก็คือเป็น fashionable เหมือนกันนะครับผมก็ตั้งแต่หัวจรดเท้าตอนนี้แต่ก่อนอาจจะเป็นแบบเสื้อวิ่งหนึ่งตัวกางเกงหนึ่งตัวออกกำลังกายรองเท้าจบแต่ทีนี้แบบเออพอ เราสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้นมี bandana มีหมวก มีแว่นมีหูฟังมีเสื้อที่เป็นแบบ อ่ะ satisfy อะไรเงี้ยก็มาเออกางเกงแบบ Nike Reflection อะไรเงี้ยที่มันสะท้อนแสงหรือว่าไม่จะเป็นแบบอ่ะพวก boutique branded อะไรต่างๆ ไทท์ลองเอ่อ half tight อะไรเงี้ยเออคนที่แบบเท่ๆหน่อยก็ต้องมีเออเพราะว่าเราจะมาใส่กางเกงวิ่งแบบผึบผลับผึบผลับอะไรเงี้ยมันก็ไม่เท่แล้วเออตอนนี้ก็ half tight ก็คือมาสุดๆอะไรประมาณนี้อ่าถุงเท้าก็เป็น crew sock อ่าจะมาแบบ หุ้มข้ออะไรเงี้ยไม่ได้แล้วรองเท้าเป็นแบบ เอ่อรุ่นถูกๆไม่ได้เออมันก็ต้องแบบเป็นรุ่นที่แบบเออ well known หน่อยหรือว่ามีแบรนด์หน่อยมีดีหน่อยไปดูรีวิวมาแบบใช้ได้นานๆอะไรเงี้ยมันก็มี product offer มากขึ้นเราก็มีแบบทางเลือกให้ซื้อได้มากขึ้นเราก็สนุกกับตรงนี้มากขึ้นตลาดวิ่งก็คึกคักเนาะแล้วก็ มันก็ดึง ผู้คนให้แบบว่าเออเข้ามาเยอะแยะมากมายอะไรเงี้ยไม่ว่าจะเป็นแบบเออสายสุขภาพสายแฟชั่นหรือว่าอะไรเงี้ยมันเข้าถึงได้ง่ายขึ้นมันก็เลยบูมขึ้นมา เนาะถามว่าเรื่องนี้มัน take ยังไงได้บ้างนะมันก็แบบมันมันก็เป็นสิ่งดีเพราะว่าทุกอย่างมันคือ ตลาดมัน push ให้ ให้มากขึ้นเพราะว่าเออ เอ่อ market มันก็ขยายมากขึ้นเนาะแล้วก็ แบรนด์เล็กๆอะไรเงี้ยมันก็มีพื้นที่ในการเติบโตทีนี้มันก็สนุก เออไม่ว่าจะได้สุขภาพแบบวิ่งสบายๆห้า ห้าโลสิบโลหรือบางทีแบบ สองสาม โลอะไรเงี้ยมันก็เออมันไม่ได้มันไม่ได้ดูเป็นเรื่องยากละกันในใน ตอนตอนนี้เพราะว่าแบบเออวิ่งห้าโลสบายๆแบบสี่สิบนาทีอะไรเงี้ยก็ได้มันแบบเออมันมันชิลอะไรเงี้ยเออแล้วก็แบบไม่ต้องแบบ running คือแบบ serious อะไรขนาดนั้นอ่ะเราเราสามารถมีสร้าง routine แบบอ่ะ วิ่งเสร็จปุ๊บไปจิบกาแฟกันต่ออะไรเงี้ยมันก็เหมือนแบบเป็น activity ในการ hang out มันก็เป็น take หนึ่งที่เป็น leisure แล้วกันแบบไม่ซีเรียสมาพักผ่อนหย่อนใจแล้วก็เป็นหนึ่งกิจกรรมที่ เราอาจจะเคยนัดเพื่อนที่แบบห้างนัดเพื่อนตอนกลางคืนตามบาร์อะไรต่างๆแล้วก็สวิชมาเป็นแบบเออเรามาวิ่งด้วยกันแล้วก็เปลี่ยนจากแอลกอฮอล์เป็นกาแฟอะไรเงี้ยมันก็ทำให้ได้อีกบริบทหนึ่งในการที่จะแบบว่าเป็นโซเชียลเนาะ หรือว่าจะเป็นการเข้าสังคมแบบใหม่ๆเราอาจจะไม่ต้องแบบไปผับหรือว่าไปสถานที่คนเยอะๆตืดๆหรือว่าอะไรเงี้ยมันก็มีแบบ City Run Social Run อะไรให้มากมายที่แบบเออเราก็สามารถไปเจอคนใหม่ๆได้นะในสถานที่นั้นๆหรือว่าไม่จำเป็นต้อง เอ่อไป แค่สวนสาธารณะอะไรอย่างงี้ก็ได้ก็ตอนนี้ก็อย่างที่ทุกคนรู้กัน Run Club มันก็จัดอีเวนต์เยอะไม่ว่าจะเป็นแบบจัดเองหรือไม่ว่าจะเป็น collab กับแบรนด์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มี อ่ารสชาติเพิ่มขึ้นค่อนข้างเยอะนะครับสำหรับตรงนี้ เนาะ อืมก็ ถามว่าถ้าแบบเออคนที่ มองเข้ามาอะไรเงี้ยอย่าเออแบบก็อยากให้แบบเออมันมันทำให้การวิ่งมัน friendly มากขึ้นมันเข้าถึงง่ายมากขึ้นก็อยากให้แบบเออเข้าใจตรงนี้ด้วยสุดท้าย เราอยู่ในวงเดียวกันอะไรเงี้ยวิ่งเหมือนกันแค่แบบเออจุดประสงค์ในการวิ่งแตกต่างกัน หรือว่า ถ้าจะให้เตือนสติก็คือคนที่วิ่งเร็วหรือเพื่อ performance ตอนเนี้ย ถ้าย้อนกลับไปแต่ก่อนเราก็ไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนี้เออใช่ปะมันก็แบบเราก็เคยมาจากจุดที่แบบเพจแปดเพจเจ็ดสุดท้ายแล้วก็พัฒนามาขึ้นเรื่อยๆแล้วก็สุดท้ายก็เป็นเรานั่นแหละที่ เปลี่ยน เป้าหมายจากแบบการวิ่งเพื่อสุขภาพเพื่อเป็นแบบเออเรา กำลังไล่ล่าอะไรบางอย่างอยู่มันก็เป็นแบบเออ ความตั้งใจของเรามันก็ไม่ว่ากันเออบางคนอาจจะวิ่งชอบวิ่งสายสุขภาพมันก็วิ่งชิวๆไปเลยก็ได้ไม่ต้องพุชตัวเองไม่ต้องอะไรก็คือฉันจะวิ่งเพื่อแบบแค่ออกกำลังกายเฉยๆก็ได้ก็แล้วแต่เขาก็ไม่ว่ากันนะครับเราจะวิ่งจริงจังหนึ่งก็ เอ่อมันก็เป็นส่วนของเราเนาะ ก็เห็นใจเขาเห็นใจเราด้วยนะครับ ก็ประมาณนี้สำหรับ ฝั่งที่เป็น social run ฝั่งที่สายชิลนะครับส่วนอีกฝั่งหนึ่งสายที่เป็น performance เริ่มที่แบบว่ามีเป้าหมายเริ่มแบบการวิ่งคือเริ่มจริงจังมากขึ้นและการวิ่งเริ่มมีเป้าหมายมากขึ้นฉันกำลังจะ chasing goal อะไรบางอย่างให้ตัวเองหรือว่า เป้าหมายอะไรก็ตามแต่เพื่อแบบการวิ่งของเราวิ่งเพื่อลดน้ำหนักวิ่งเพื่อ เอ่อ เป็นที่หนึ่งวิ่งเพื่อ ซับต่างๆวิ่งเพื่อเวลาวิ่งเพื่อ performance อะไรของตัวเองอะไรเงี้ยมันก็ เป็น อีกเทคนึงละกันที่เริ่มซีเรียสขึ้นมาแล้วเออการเป็นแฟชั่นอะไรเงี้ยมันเริ่ม ลดลง นะแบบว่าเราเน้นการซ้อมเป็นหลักเราเน้นการแบบซีเรียสการจริงจังเป็นหลักการวิ่งเริ่มเป็นเรื่องที่ อาจจะต้องเป็นความรับผิดชอบการวิ่งเริ่มเป็นแบบวินัยที่มันเกิดขึ้นมันอาจจะไม่ได้สนุกแบบแต่ก่อนที่แบบเราไปวิ่งกับเพื่อนแล้วแบบเออคุยเรื่องเมาท์มอยอะไรก็ได้มันเป็นการวิ่งแบบ เฮ้ยวิ่งเพจอะไรวันนี้ซ้อมอะไรบทบริบท conversation อะไรมันเริ่มเปลี่ยนไปความสนุกอาจจะยังมีอยู่หรือว่าอาจจะเปลี่ยนไปมันอาจจะลดลงก็ได้เออเพราะว่า มันจะมีแต่การซ้อมการซ้อม ความจริงจังเพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยเออบางคนก็ อาจจะเคยมาเข้ามาแล้วอาจจะไม่ได้แบบ enjoy ตรงนี้หรือบางคนก็แบบเออชอบที่จะวิ่งอย่างนี้เพราะว่าฉันจริงจังการวิ่งก็คือออกกำลังกายมันต้องแบบ push ให้สุด push the limit อะไรเงี้ยมันก็ ไม่ได้บอกว่าถูกหรือผิดแต่มันเป็นอีกบริบทหนึ่งละกันที่ อืมเราก็สามารถ take อย่างนี้มันได้ คนที่ไปแข่งไปวิ่งไปลงงานอะไรเงี้ยสายชิลก็วิ่งสบายๆเป็น participation นะครับ ฝั่งอีกฝั่งหนึ่งเป็น competition ก็คือวิ่งเพื่อแบบ chasing พี บี วิ่งเพื่อเอาเวลาอะไรเงี้ยก็ ไม่ว่ากันไม่มีถูกไม่มีผิดแล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนเป้าหมายของตัวเองนะ ซึ่งถามว่าการมีเป้าหมายเป็นสิ่งที่ดีไหมดีแต่ผมก็อยากจะเตือนว่า เราอะถ้าสมมติว่าเราเริ่มจับ ตัวเองได้แล้วว่าแบบมันอาจจะเครียดเกินไปอะไรเงี้ยให้ลอง step back ขึ้นมาเพราะว่า หลายๆคนที่ผมคุยมาแล้วก็แบบบางทีมันก็มีการ burnout เกิดขึ้นมันแบบ ไม่ได้สักทีแบบวิ่งแล้วไม่พัฒนาเลยอะไรเงี้ยการ burnout มันก็มีอยู่ในนั้นเพราะฉะนั้นแบบอย่าลืม เอ่อหลายๆคนผมคิดว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกันที่วิ่งนะตอนเนี้ยปัจจุบันเป็น นักวิ่ง amateur ก็คือนักวิ่งมือสมัครเล่นนั่นแหละเรายังมีการมีงานทำอยู่เรายังเรียนอยู่เรายังแบบเป็นพนักงานประจำเรายังแบบทำธุรกิจอะไรเงี้ยแต่ว่าเราแค่ชอบวิ่งเรามาวิ่งด้วยกันเพราะฉะนั้น การที่มีเป้าหมายดีครับเราเหมือนเป็น motivation เหมือนเป็นแรงบันดาลใจเหมือนเป็น เป้าหมายที่เราวางไว้เพื่อที่จะแบบเออไปสักที่หนึ่งแต่ว่า สุดท้าย ระหว่างทางก็สำคัญเหมือนกันในทุกทุกอย่างแหละระหว่างทางก็สำคัญเหมือนกันอย่าลืม enjoy ในสิ่งเล็กๆบางทีแบบ วิ่งเพื่อสุขภาพ อาจจะแบบว่าเอ้ยมีเป้าหมายนิดนึงเพื่อแบบกระตุ้นเราระหว่างวันเช่นเอ้ยวันนี้ฉันวิ่ง ห้าเค แล้วแต่ปกติวิ่ง ห้าเค มาตลอดเลยวันนี้แบบวิ่งสัก เจ็ดเค ไหมวิ่งสักเจ็ดโลไหมลองตั้งเป้าหมาย เพิ่มขึ้นมาเล็กน้อยเพื่อให้แบบเออมันมีแบบ รสชาติใหม่ๆเกิดขึ้นหรือว่าอีกฝั่งนึงเหมือนกัน เราเป็นนักวิ่งที่จริงจังมาตลอดเรา chasing เป้าหมายมาตลอดเราเริ่มเครียดเราเริ่มอะไร ลอง step back มาไหมลองถอยมาสักก้าวนึงแบบ ลองไปวิ่งสบายๆดูลองไปวิ่งเพจช้าดูวันนี้แบบ ปล่อยเลยแบบไม่ต้องแบบโหวิ่งตามโจทย์วิ่งตาม เอ่อตารางซ้อมที่เราแบบนี่ไว้แต่แค่แบบเออเราวันนี้เราแบบปล่อยวางวิ่งโดยที่แบบก็กดนาฬิกาไปปล่อยให้รันไม่ว่าจะเพจอะไรก็ช่างมัน เราจะวิ่งเท่าไหร่ก็ประมาณแบบ ประมาณเอาอ่ะไม่ต้องแบบมี exact ว่าต้องวิ่งหนึ่งชั่วโมงต้องวิ่งหนึ่งชั่วโมงครึ่งต้องวิ่งเพจห้าต้องวิ่งเพจห้าครึ่งอะไรเงี้ยแบบ แค่ขยับร่างกาย move ไปข้างหน้าแค่วิ่งไปเรื่อยๆบางทีอาจจะแบบ enjoy ขึ้นมากกว่าเออมันก็ไม่เครียดอะไรเงี้ยหรือว่านัดเพื่อนที่แบบอยู่คนละเพจกับเราเลย เราเคยแบบชวนคนนี้วิ่งแต่แค่ตอนนั้นเราอาจจะแบบ เฮ้ยแกวิ่งกับฉันไม่ได้เพราะว่าเพจไม่เหมือนกัน ไม่ต้องไปสนใจเราแบบถ้าอยากวิ่งกับเพื่อนคนนี้เราไปวิ่งกับเพื่อนคนนี้เออเราต้องลดเพจตัวเองหน่อยเออเพื่อให้แบบ เออบางทีแบบ ความสัมพันธ์ที่มันเกิดขึ้นระหว่างการวิ่งมันก็เป็นสิ่งที่ดีเพราะฉะนั้นแบบ เราวิ่งเพื่ออีกคนนึงไม่ต้องแบบเอ้ย คือมันลดเพจลงมามันไม่ตายในวันนั้นอะแค่แบบเออวิ่งกับเพื่อน enjoy กับเพื่อน มีโมเมนต์ด้วยกันมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันมันก็สำคัญเหมือนกันไม่ใช่แบบ เออาวิ่งเออาวิ่งเออาวิ่งมันก็อาจจะไม่ดีนะครับผมเพราะฉะนั้น วิ่ง ให้มันแบบมีหลากหลายบริบทให้มันมี หลากหลายวัตถุประสงค์ละกันวิ่งเพื่อซ้อมวิ่งเพื่อสุขภาพวิ่งเพื่อเข้าสังคมวิ่งเพื่อ enjoy อะไรเงี้ยผมว่าทั้งสองฝั่งสามารถ take ตรงนี้ได้เออเพื่อเป็นแบบ กระตุ้นแล้วก็เป็นรสชาติใหม่ๆในการวิ่งอะไรสักอย่างวิ่งโซเชียลเยอะวิ่งโซเชียลเยอะๆมากๆอะไรเงี้ยเออถ้าวันไหนเราอยากรู้สึกว่าเราอยาก chasing sub one เราอยาก chasing sub sub สองอะไรเงี้ยมันก็ เออมีเป้าหมายมี structure ในการซ้อมอะไรเงี้ยมันก็ เป็นสิ่งที่ดีในการที่จะเริ่มต้นตรงนั้น เราซ้อมอย่างเดียวเราวิ่งแบบเพื่อ performance เยอะๆเราเครียดเรา burn out เราอะไร step back มาลองวิ่งแบบชิลๆบ้าง social run อะไรก็ตามแต่ นะมันก็ เหมือนแบบกินของคาวกินของหนักกินของที่มีประโยชน์กิน lean กินแบบดีเยอะๆอะไรเงี้ยแต่ว่าขาด cherry on top อะขาดแบบของหวานเพื่อให้แบบ จะจะลงใจให้มันแบบใจฟูหน่อยอะไรเงี้ยมันก็เป็นสิ่งสำคัญหรือว่าเรากินแต่ของหวานกินแต่ของหวานมันก็อาจจะไม่ได้ดีต่อสุขภาพขนาดนั้นเราก็ต้องมีแบบเออเราก็กินอาหารที่มันแบบ clean food สุขภาพดีหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้น take both side ผมว่า วิ่งทั้งสองแบบ กำลังดีกว่าแต่ว่าแล้วแต่คนว่าจะ แบ่งเปอร์เซ็นต์ยังไงประมาณไหนอาจจะวิ่งสักแบบอ่ะ social run เก้าสิบ วิ่งซ้อมหน่อยสักสิบอะไรเงี้ยก็ก็โอเคเออแต่แต่ว่ามันก็คืออย่างน้อยให้มันมีแบบทั้งสองแบบ วิ่ง performance แปดสิบเปอร์เซ็นต์ วิ่ง social run ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยให้มันแบบเออมี session ที่มัน relax บ้างมันก็ดีเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ได้เชิงเวอร์แบบ เอ่อสายชิล versus สายชิลปะทะสายจริงจังหรอกแต่แค่เหมือนแบบเออ ฝั่งนี้มีอะไรฝั่งนี้มีอะไรอะไรเงี้ยก็แบบว่าเออแบบอยาก สื่อสารไปในคลิปนี้ละกันนะเออเพราะว่าผมรู้สึกว่า ฝั่งที่เป็นสายชิลมันก็มีเสน่ห์ของมันเราสามารถสนุกกับการวิ่งได้ นะ ฝั่งนี้ ฝั่งที่เป็น performance เราก็สามารถสนุกกับมันได้เราสามารถแบบ สนุกกับการซ้อมพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยมีเป้าหมายแล้วก็ เออเต็มที่กับมันก็เป็นอีกรูปแบบหนึ่งที่มันแบบเออก็สนุกได้เหมือนกันนะเพราะฉะนั้น เราสามารถมา mix เปอร์เซ็นต์เราสามารถมาจับอันนู้นวิ่งอันนั้นวิ่งอันนี้ได้เออให้มันแบบ มีหลากหลายรสชาติในการวิ่งละกันเพราะเพราะว่า กินข้าว มื้อซ้ำๆอาหารเดิมๆอะไรเงี้ยบางทีมันก็เบื่อได้นะครับเพราะฉะนั้น ลองแบบ explore ดูมีอะไรการวิ่งเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นแบบอ่ะ วิ่ง road จะเยอะลองไปวิ่ง trail ดูไหมวิ่ง trail อย่างเดียวลองมากลับมาวิ่ง road อะไรเงี้ยมันแบบ แล้วแต่เลยแต่แค่ให้มันมีความหลากหลายมากขึ้นกันเบื่อระหว่างทางกันแบบ เออบางทีแบบเราอาจจะแบบเออ คุ้นชินหรือว่าแบบเออเบื่อแล้วอะไรเงี้ย routine เดิมๆอะไรเงี้ยมันก็เออให้มันแบบ spicing it up สักหน่อยนะก็ ดีนะครับประมาณนี้สำหรับคลิปนี้นะครับไม่มีอะไรมากก็มาฝากทุกคนกันไว้นะครับผมไปแล้ว